วันนี้พามาชมครับรถสวยที่ถ่ายยากนะครับ เนื่องจากจอดเบียดกันนะครับตะกี้ถ่ายฝั่งนู้นนะครับ เบียดมากเลยมาถ่ายผิวพรรณฝั่งนี้นะครับ ให้ดูรอย ซุ้มล้อนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ให้มาดูรอยฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าฝั่งตะกี้นะครับ ผมเดินข้ามมาไม่ได้เลยครับ เบียดมาก นี่สภาพเดิมดีนะครับ ติดฟิล์ม 80 นะครับ ด้านหน้า 60 ให้แล้วนะครับ ถ่ายชมฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ๆจะไม่เห็นด้านหน้ากัน นี่ สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับ วันนี้ครับถ่ายยากสักนิดนึงครับ ผมอยู่ในดงรถนะครับ อยู่ในดงรถนะครับ มีรถตู้ตรงนี้นะครับ ประมาณ 3 คัน แต่คันนี้ครับถ่ายยากสักนิดนึงนะครับ แต่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมอยากนำมารีวิวให้พี่ชมมากที่สุดเลยนะครับ เป็นรถตู้เกียร์ออโต้นะครับ ปี 17.18 ของรถ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ รถตู้เกียร์ออโต้ที่ผมเคยโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับ ทั้งหมด 10 คันนะครับ มีคันเดียวที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วเบาะเขาไม่เหมือนใครด้วยนะครับ เบาะจะเป็นสเปค standard นะครับ ไม่ใช่เบาะพับนะครับ เป็นเบาะหุ่นยนต์สีเทาอ่อน 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับ ล็อตนี้นะครับเป็น โตโยต้า Commuter นะครับ 3.0 D4D เกียร์ออโต้นะครับ 10 คัน มีสีบรอนซ์เงินแค่คันนี้นะครับ นี่กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ โฉม Minor Change นะครับ ปี 17 นะครับ ทะเบียน 8341 นะครับ 8341 นะครับ คันนี้ก็ตาม standard เลยครับ สเปค standard คันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไร มากมายนะครับ แต่คันนี้สภาพดีดีมากๆนะครับ ดีแบบเกือบที่สุดแล้วนะครับ ราคา 820,000 บาทนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 53,000 กิโลนะครับ ตัวไฟนะครับ ไฟฮาโลเจนนะครับ แบบ standard เขาเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียม 2 แท่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ คันนี้แทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะครับ สภาพดีสภาพใหม่มากๆนะครับ เป็นรถต้องบอกเลยว่าเป็นอันดับต้นๆนะครับ ที่เป็นสภาพใหม่นะครับ เหลือขัดสีอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ใช้งานได้แล้ว ไฟสปอตไลท์ด้านล่างมีปกตินะครับ นี่ที่สำคัญนะครับล็อตนี้แตกต่างจากล็อตการไฟฟ้านะครับ เพราะเขาจอดในร่มนะครับ สังเกตตรงแผงด้านหน้าอย่างนี้นะครับดำสนิทนะครับรูดยาวไปด้านหน้าดำสนิทเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาจอดในร่มนะครับคันนี้ไม่ได้จอดตากแดดตากลมตากฝนแต่อย่างใดนะครับ นี่ตรงนี้ก็ดำสนิทนะครับ นี่ครับมีรอยดำๆอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราขัดสีใหม่ให้ไม่ใช่รอยถลอกแต่อย่างใดนะครับ ขอบยางนะครับดำสนิทนะครับ ทั้งบนและล่างเลย ดำสนิทนะครับ ล็อตนี้สวยจริงนะครับ ต้องบอกเลย ใครกำลังมองหา Toyota Commuter นะครับ รถพร้อมใช้ไมล์แค่ 53,000 เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ห้ามพลาดนะครับแม็กนะครับเขาเปลี่ยนเป็นแม็กแฟชั่นให้นะครับ เป็นแม็กแบบ15 นิ้วนะครับแม็กแฟชั่น 15 นิ้วนะครับ สไตล์เกี่ยวคล้ายๆพวกอัลติสนะครับ แม็กคล้ายๆพวกอัลติสเลยเป็นแม็กแฟชั่นนะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 21 นะครับ เช็คจากสะพานยางนะครับ ใช้งานและอีกผมว่าต้องมี 2-3 ปีครับขั้นต่ำ นี่มีรอยเล็กๆน้อยๆนี่ครับนี่รอย ครับให้ดูเลยนี่ครับรอยต้องเก็บสีนะครับ ตรงนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ารับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างนะครับ สติ๊กเกอร์อะไรนะครับ ยังไม่ได้แบบขัดสีออก ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์ม 80 นะครับ ด้านหน้า 60 ข้างๆ 80 นะครับ รอยสันรอยคมนะครับ นี่ครับขอให้ชมนะครับ สีบางเดิมโรงงานนะครับ สีบางเดิมโรงงานเลย รอยสันรอยขอบอะไรอยู่ครบ นะครับ ด้านบนนะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ เรียงตัวกันสวยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างแน่นอน นะครับ ให้ดูตรงนี้ ซุ้มล้อหลังนะครับ สวยครับคันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมรอรีวิวนะครับ แต่ว่ามันอยู่โกดัง3นะครับ ผมแล้วรถเพิ่งเข้านะครับรถเพิ่งเข้าผมเลยต้องทยอยรีวิวนะครับ ไฟท้ายปกตินะครับแล้วก็รีวิวยากมากนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ด้านหลังจะเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ทักแชทมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้นะครับ ว่าท้ายเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับคันนี้บริษัทติดจอ Android ให้นะครับ ติดจอ Android ให้พี่ๆชมเลยนะครับ พี่ๆจะได้แบบใช้งานสะดวกนะครับ มีจอ Android มีเชื่อมต่อกับกล้องหลัง แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ ที่ติดกับ ตัว กระจกนะครับ กระจกมองหลังนะครับ จะมีติดกล้องหน้าให้ด้วย ครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับ พวกรอยเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบเลยเนี่ยครับสีเงินเห็นชัดนะครับ สีขาวเห็นไม่ชัด แต่จริง สายตาผมเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าถ่ายออกกล้องนะครับ มันจะเป็นสีที่มองยากนะครับ นี่เรียงตัวตะเข็บกันสวยเลย ดึงตรงนี้นะครับ ดึงยากสักนิดนึง นี่ครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวย แล้วก็มองชัดมากนะครับ สีบรอนซ์เงิน ถ้าสีขาวนะครับ จะไม่ค่อยเห็นนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่นะครับ นี่ครับเดิมๆไม่เคยทำสีใหม่นะครับ นี่รอยกลมๆแบบนี้เป็นหุ่นยนต์จับยิงนะครับ ถ้าช่างนะครับอู่อื่นทำเนี่ยจะเป็นมีรอยเคาะรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่สวยไม่เรียงตัวกันสวยแบบนี้ นะครับ ประตูข้างนะครับ ตรงนี้น็อตนะครับ ไม่มีรอยขยับนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ ประตูตรงนี้ไม่เคยโดนชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน นี่ผมเปิดไฟนะครับ ผมเปิดไฟเอาไว้ นี่ครบนะครับติ๊กเกอร์เหรียญบาท เม็ดอาร์คครบเลยคอนโซลตรงนี้นะครับ สภาพดีมากครับ ตรงนี้น่าจะมีพวกอุปกรณ์นี่ครับ มีพวกอุปกรณ์จะอยู่ด้านในนะครับ อุปกรณ์สำรองใส่ของอเนกประสงค์ได้ พามาชมนะครับคอนโซลหน้า นี่ นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ มีจอ Android นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด สวยงามนะครับ แอร์ manual มีแอร์แบ็กให้และตรงนี้นะครับ รถปี 17.18 แต่เขายังไม่แกะเลย เพราะ วิ่งแค่ 53,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปสตาร์ทสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเอื้อมมือมาสตาร์ทเลยครับ สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ สตาร์ทแล้วนะครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ ดูไมล์ครับ 53,262 กิโล นะครับ เครื่องเสียงบอสบิทนะครับ เครื่องเสียงของบอสบิทติดจอให้ นี่ มีกล้องหน้านะครับ ติดกันกับกระจก มองหลังเลยนะครับเบาะหน้านะครับ เป็นสีเทาอ่อน เบาะหนังสีเทาอ่อนนะครับ สวยครับคันนี้ มีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ พวกตัวกระจกนะครับ มีม่านให้แล้วนะครับ แอร์ราวด้านหน้าเย็นสบายนะครับ ตรงนี้นะครับ เบาะจะไม่เหมือนกับเซ็ตเกียร์ออโต้นะครับคันอื่นนะครับเกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินมีแค่คันเดียวนะครับ เป็นเบาะหนังหุ่นยนต์นะครับคันนี้โคตรทนนะครับ อาจจะนั่งไม่สบายเท่าเบาะ VIP แบบตัวออโต้สีขาวนะครับ แต่ ความทนคันนี้ทนหายห่วงนะครับ ทนมากๆนะครับ นั่งเป็น10 ปีนะครับกว่าจะเปลี่ยน โคตรทนนะครับ อันนี้แล้วก็เป็นเบาะแน่นๆทนๆนะครับ ต้องการใช้งานนะครับ ใช้งานแบบทนๆนะครับ ไม่ต้องดูแลรักษาเยอะคันนี้นะครับแล้วก็นั่งสบายทุกที่นั่งนะครับเบาะหน้าๆนะครับ ฝั่งติดประตูตรงนี้แต่เลื่อนขึ้นมาข้างหน้าได้นะครับ เพื่อให้เดินขึ้นข้างหลังได้สบายๆนะครับเพดานใสๆใหม่ๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ มีรอยเลอะ เล็กๆน้อยๆเราทำความสะอาดให้ทำสปารถให้ คันนี้ครับเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหา Toyota Commuter นะครับ 3.0 เกียร์ออโต้ รถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับคันนี้เลย นะครับ แจ้งผมมาได้นะครับคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจแจ้งผมมาได้เลย ไมล์53,000รถปี 17.18 ราคา 820,000 บาทนะครับ 820,000 บาทต้องบอกเลยว่า เกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่นเหลือไม่เยอะแล้วนะครับคันนี้ ตอนเนี้ยเป็นในสต็อกที่ไมล์น้อยที่สุดนะครับ ถ้าสีขาวเนี่ยจะเป็นเบาะพับราคาเดียวกัน 820,000คันนั้นไมล์45,000คันนี้ไมล์53,000 diff กันแค่ 8,000 แต่พี่ๆได้เบาะแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเบาะแบบเนี้ย9อันยังไงก็แพงกว่าเบาะพับนะครับ ต้นทุนสูงกว่านะครับ แล้วก็ทนกว่าด้วย สนใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 065-951-3374 ครับ หรือ add Line ID pek152 นะครับ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สีบรอนซ์เงินเหลือคันนี้คันเดียวนะครับ ที่ไมล์น้อยๆ แล้วก็เป็นรถของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีเหลือแค่คันนี้คันเดียวนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ แจ้งได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Open your eyes.